อ่ะ
นี่ไง
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
Arena Snow Pea นะ Snow Pea Tournament ต้องให้มัน ซอมบี้มันตายเร็วๆอ่ะ ก็เลยจะเอาตัว Cherry Bomb กับตัว เป็ดน้อยลอยน้ำชื่ออะไรอ่ะ มาใช้อ่ะ วางนี้ แล้วก็วางระเบิดเยอะๆตรงนี้ เริ่มเลยแล้วกันนะ มันช้ามาก อะตัวนั้นมันมิ้นระเบิดเหรอ เออ ก็เหมาะกันดีอะดิ
ใช่มีระเบิด
เออ ก็ดีอะดิ มิ้นระเบิดมันทำอะไรได้อะ
มีระเบิดก็บูทระเบิด บูทความแรงระเบิด
อ๋อ เนี่ยต้องใช้อย่างเงี้ยให้มันออกมาแล้วตายออกมาแล้วตายอะตัวใหม่มันถึงจะออกมาเยอะๆอะ
ถึงจะทำคะแนนได้เร็ว อ๋อต้องระเบิดต้นๆด้วยพอมีตัว ข้าวมันทำให้ตายต้นๆคะแนนถึงจะเยอะขึ้นเปล่า
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ออกตัวใหม่ถ้ามันไม่ตายตัวใหม่มันก็ไม่ออกสักที หลายตัวป่ะจะได้ใช้มิ้น ออกมาเยอะไหมเนี่ย
หมดแล้ว
อ้าวใช้มิ้นด้วยอ้าว รถมึงมา เอา Cherry Bomb ไปยิงรถระเบิดรถนี่ ต้องอย่างนี้แหละ อ้าว ระเบิดอันนี้ก็เลยหายไปเลยเมื่อกี้วางระเบิด มันออกมาไม่ได้ไกลก็วางไอ้นี่ตรงนี้เลย ตัวเป็ดน้อยลอยน้ำเนี่ย เอ้ย ต้องเก็บแสงไว้ใช้ Cherry Bomb ยักษ์จะมายิ่งเนี่ย
อยาก
ใช้ Cherry Bomb เสร็จยักษ์ออกมา เสียดายเลย มันบูทนาน เอ้ย มัน เกิดนานเนี่ย
นี่ไงจะเริ่มแล้วเปล่า Sandstorm อ๋อพวกตัว เททรายมาแล้วอยู่ข้างบน
อ้าว วางเร็วไปหน่อย ไม่ทัน
นี่ไงโหลดเสร็จแล้ว
ปึ้ม
พุ่ม โยนตัวเล็กมา
เอามันดันไปลุมตัวใหญ่ตัวเล็กแทนที่จะลุมยักษ์ นี่ไง500,000กว่าได้แล้ว
โอ้ฆ่าได้ตัวใหญ่สองตัว
600,000เหรอค่าตัวใหญ่ไป2ตัวเหรอ
เออ
นี่ต้องอย่างนี้ถึงจะได้600,000
โอ
ปึ๊บ้ ว้า
600,000
ได้แน่ๆ600,000ถ้าแบบนี้ มาถูกทางแล้ว ปึ๊บ